ไข่เป็ด ไข่เป็ดอะไรอ่ะ ไข่ลูกอ่ะ จะมาลองกินไข่ลูก ไปได้มาจากร้านเอเชีย ร้านเวียดนามอะไร มาลองกินดูเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย เคยกินแต่สมัยเด็กๆ ไข่ไก่ จำความไม่ได้ละ อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อยนะ มันเป็นมันๆ กินกับสะระแหน่ มีสะระแหน่ มีแตงกวา ถั่วฝักยาว ผักสลัดหอม แล้วก็หอม กระเทียม เอาไว้แก้เลี่ยน เพิ่งไปได้มาเมื่อตอนกลางวันนี้เอง ก็เลยมาลองกินดู อืม เขาบอกมันเป็นตัวมันก็ไม่เป็นตัวนะ มันก็เป็นนิดนึงอะ ไม่ถึงขนาดเป็นรูปเป็นร่าง อันนี้มันเขากินหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไข่ขาวมันจะเป็นแข็งๆ ไหนลองดูสิ แต่เห็นคนอื่นเขากินนะ เขาไม่ เออ เห็นคนอื่นเขากินในคลิปอะ เขาไม่กินตรงนี้มันแข็งเหรอ เดี๋ยวไหนลองกินดูดิ อืม มันแข็ง มันกินได้ มันแข็ง ไม่กินดีกว่า อืม อืม เขาแกะตรงไหน เขาบอกแกะตรงนี้ อุ้ยน้ำ เนี่ยมันจะมีน้ำข้างใน อุ้ยหกหมด เขาบอกน้ำตรงนี้อร่อย ลองชิมดิ อืม อร่อย มันก็เหมือนน้ำต้ม อืม แกะออกมาก็เป็นเงี้ย อันไหนไม่เคยลองก็ลองเนาะไข่เป็ดตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยกินนะไข่เป็ดเป็นลูกเหรอ เขาบอกว่าที่คนเวียดนามเขากินกันเนี่ย น้ำจิ้มใส่ เคยกินไข่ตั้งแต่สมัยไข่ไก่ตั้งแต่ยังเด็กนะ จำความไม่ได้แล้ว <coughs> โอ้ย น้ำจิ้ม
Usual will remain on eighteen acres. U S phone calls to the congressional leadership. First Lady is back tonight and Missus Blair's validation to uh, uh, this first Fire the president, but you know how that
อืม
Congress, myself, you.
อืม อันนี้ที่ว่ามันเป็นแข็งๆไม่กิน
What matrix?
มันก็ไม่เลี่ยนนะ มันก็เป็นเค็มๆนิดนึง มีรสชาติ เค็มๆนัวๆ อืม